สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเฉลยข้อสอบจำลองของผู้สอบบัญชีภาษีอากรครั้งที่ 39 ในวิชาประมวล เนื้อหาอัตนัยที่เป็นกฎหมายห้างนะครับ ก็เป็นเรื่องของการใช้ชื่อตนมาละคนเป็นชื่อห้าง ก็คือห้างส่วนพิมพ์นิยมนะครับประกอบกิจการขายอะไหล่ มีหุ้นส่วน ใน A ใน B เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดแล้วก็มีนายนิยมนะครับซึ่งเป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดไม่เกินจำนวนที่มาลงทุนแค่เพียง2ล้านบาทเท่านั้นนะครับต่อมาห้างได้ซื้ออะไหล่นะครับจากบริษัทสมศรีแล้วก็ห้างก็ผิดนัดชำระหนี้ ก็คือลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นการธรรมดาการค้าขายของห้างนะครับเป็นหนี้ที่เกิดจากธรรมดาการค้าขายของห้าง ดังนั้นหุ้นส่วนก็ต้องรับผิดชอบ ร่วมกันทุกคนนะครับ บริษัทสมศรีได้ทำการเรียกร้องให้นายนิยมนะฮะให้มาชำระหนี้ให้แก่ห้าง ก็คือชำระหนี้แทนห้างนั่นเองนะครับที่ค้างชำระบริษัทสมศรี ก็ไปเรียกร้องให้นายนิยมเนี่ยจ่ายเงินชำระหนี้ให้แต่นายนิยมเนี่ยได้กล่าวไปว่า ต้องรอให้เลิกห้างเสียก่อนนะครับแล้วก็ เขาเนี่ยก็จะรับผิดแค่เพียงไม่เกิน2ล้านบาทเท่านั้น คำสั่งเขาถามว่าสมศรีนะฮะมีสิทธิ์เรียกให้นายนิยมชำระหนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ อ่านโจทย์ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าห้างหุ้นส่วนพิมพ์นิยมเนี่ย นายนิยมคนนี้นะฮะเอาชื่อของตนมาละคนเป็นชื่อห้างซึ่งมันผิด หลักกฎหมายนะฮะหลักกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าผิดแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับข้อนี้เนี่ยผมจะอ้างกฎหมายอะไรบ้างโครงสร้างอย่างที่ผมเคยอธิบายไปว่า ในการทำข้อสอบกฎหมายห้างเนี่ยนะฮะ เวลาเขาถามเราก็ตอบเป็นลักษณะอย่างนี้ สามส่วนใช่ไหมฮะอ้างหลักกฎหมายวินิจฉัยแล้วก็สรุปนะครับส่วนกรณีที่เขาจะให้คะแนนอย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้ตรวจข้อสอบแต่เราทำให้ครบก่อนนะครับเขาจะเลือกตรวจจุดไหนให้คะแนนก็แล้วแต่ ดังนั้นเริ่มต้นเลยก็ต้องอ้างหลักกฎหมายก่อนโครงสร้างแรกอ้างหลักกฎหมายผมอ้างอยู่ด้วยกัน1 2 3 4อาจจะมีบางคนอ้างมาตรา1077ด้วยก็ได้นะฮะแต่ผมอ้างแค่4มาตราผมว่า4มาตรานี้ก็เยอะแล้วสำหรับข้อนี้นะครับ อ้างมาตราแรกเลยก็คือมาตรา1050นะครับการใดๆที่หุ้นส่วนใดทำไปในทางธรรมดาการค้าขายของห้างเนี่ย หุ้นส่วนทุกคนก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะฮะมีภาระผูกพันด้วยอันนี้ก็คือ จุดที่1นะฮะหลักกฎหมายข้อแรก ที่2มาตรา1070เมื่อใดที่หุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะฮะซึ่งจดทะเบียนผิดนัดชำระหนี้เจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนนั้นชอบที่จะเรียกให้ชำระหนี้ แต่ผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งก็ได้ก็คือจะเรียกใครก็ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเราต้องรู้นะฮะว่าข้อนี้เนี่ยเป็นห้างส่วนจำกัดก็มีหุ้นส่วนด้วยกัน2ประเภทคือจำกัดความรับผิดกับไม่จำกัดความรับผิด จุดประเด็นของข้อนี้เนี่ยมาตราที่เป็นเรื่องหลักเลยก็คือมาตรา1081ห้ามมีให้เอาชื่อของตนมาละคนเป็นชื่อห้าง ที่เป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด เนี่ยนะห้ามเอาชื่อของหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดมาละคนเป็นชื่อห้างนั่นเองเขาห้าม แต่ข้อนี้ ห้างส่วนพิมพ์นิยมเนี่ยเอาชื่อของนายนิยมซึ่งเป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดเนี่ยมาเป็นชื่อห้างจะมีผลอย่างไรก็ต้องไปดูที่มาตรา 182 ถ้าผู้เป็นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด คนใดยินยอมโดยแสดงออกชัดหรือโดยปริยายให้ใช้ชื่อของตนมาละคนเป็นชื่อห้างอันนี้มาละคนละ เพราะว่ามาผสมกันกับชื่อห้าง ท่านว่าผู้เป็นหุ้นส่วนคนนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกเสมือน ว่าเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดดังนั้น นายนิยมจะอ้างว่าตัวเองจำกัดความรับผิดแค่เพียงไม่เกิน2ล้านบาทไม่ได้แล้วเพราะว่าไปเอาชื่อคำว่านิยมมาเป็นชื่อห้างมาละคนแล้วมันเข้าตาม ผิดกฎข้อ1081แล้วก็ต้องรับผิดชอบแบบไม่จำกัดความรับผิดเลยกับบุคคลภายนอกนะฮะอันนี้คือรับผิดนายนิยมเนี่ยต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกแบบไม่จำกัดความรับผิดเลย นะครับดังนั้นบริษัทศรีมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเอาจากนายนิยมได้ ทั้งมูลหนี้เลยไม่ใช่แค่เพียงแค่2ล้านเท่านั้น อันนี้นะหลักกฎหมายที่ผมอ้าง ต่อมาเราก็ต้องมาวินิจฉัยกัน การวินิจฉัยเนี่ยก็แล้วแต่ศิลปะของแต่ละคนนะฮะอันนี้ผมก็จะเขียนในรูปแบบของผมนะครับผมก็จะบอกว่า ตรงนี้นะฮะเราต้องรู้ว่าการวินิจฉัยก็คือเอาข้อปัญหาของโจทย์มาผสมกับหลักกฎหมายแล้วก็ ผสมกันแล้วออกมาเป็นคำตอบว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงเรื่องนี้นะครับดังนั้นผมจะอ้างว่า จากข้อปัญหาดังกล่าว นะฮะโอเค